ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้วันวิสาขบูชา ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันประสูติตรัสรู้และ ปรินิพพานขององค์พระบรมศาสดา ของพวกเราทั้งหลาย วันนี้หลายท่านได้มีจิตใจที่อิ่มเอิบ ได้ทำบุญตักบาตรได้เวียนเทียน หรือได้ไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะที่วัดก็ตามหรือที่บ้านก็ตาม สิ่งสำคัญนั้นขอใจของท่าน ให้น้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และโดยโอกาสวันสำคัญวันนี้อาตมาภาพ ขอน้อมนำหลักธรรมเพื่อเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติ อยู่ในยุคสังคมปัจจุบัน ขอท่านทั้งหลาย ได้ดำรงให้มีสติ สัมปชัญญะ ในการกำกับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้น โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจะเกิดขึ้น เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามขอท่านทั้งหลายรักษาใจของท่านอย่างมีสติ อย่างมีสัมปชัญญะ ให้รู้เท่าทันสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ด้วยเป็นปัจจุบัน ขอท่านทั้งหลายทำใจให้เบิกบาน ทำใจให้แจ่มใส รำลึกนึกถึงแต่คุณงามความดี สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันให้กับท่านทั้งหลายรอดพ้น จากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านทรงตรัสสอนให้เราทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของคุณงามความดี ขอท่านตั้งมั่น อยู่ในหลักของศีล หลักของสมาธิ หลักของปัญญาให้ได้ ทุกครั้งคราจิตของท่านอย่าตก จะได้หวั่นไหว จะได้กังวล น้อมนำหลักธรรมคำสอนพระเจ้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมมีเหตุ และเป็นปัจจัยของมันเอง เมื่อเราสร้างเหตุดี อนาคตก็จะดีเอง ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายในวันโอกาสวันวิสาขบูชา ตั้งกัลยาณจิตของตัวเองให้เกิดขึ้น ปลูกความรัก ความเมตตาให้เกิดขึ้นในใจ แผ่เมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลาย กับเพื่อนร่วมโลกให้มีความสุขความเจริญ พ้นจากทุกภัย พ้นจากอุปสรรคนานาประการ ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส เชื่อเถอะว่าชีวิตของท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ ในโอกาสวันวิสาขบูชาในวันนี้ ขอบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณงามความดีทั้งหลาย ได้คุ้มครองได้ปกปักรักษาทุกท่าน ให้มีความสุขกายให้มีความสุขใจจงทุกประการเทอญ
ในวันวิสาขบูชาเทศกาลแปดเป็ง นิจจังวุธาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง มหาปุราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อาทินนาทนาเวระมณีสิกขาปัจจามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก เอวะ
มนุส
สานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะ
สัมปันโน
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะ
กรณิโย ปุญญเขตังโลกัสสาติ
นักรบสังกานู ครับเดี๋ยวพี่น้องคณะสถานบ้านของน้อยจะตั้งพระป่านะครับ ก็ท่านเทวดาในพวกปักรักษาคุ้มครอง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งพระป่าเด้อเชิญทุกท่าน